สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับอีกแล้วนะคะ คุณอำนาจ <laughs> วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปซื้อน้ำองุ่นกันแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง หมายความว่าไม่รู้ว่าจะมีไหม แต่เขาบอกว่าวันนี้มา แต่ก็คงไม่ไม่ไม่ผิดหวังมั้งคะทุกคนจ้ะ <laughs> แล้วก็กบก็จะไป Costco ด้วยนะทุกคน วันนี้กบไปช้อปปิ้งสองที่ หรือสามที่กบไม่แน่ใจ เพราะว่าอยากชวนสามีไปร้าน ร้านจีนนะ อยากได้อ่ะ อยากได้อะไรสักอย่าง อยากได้อะไรสักอย่างนี่แหละกบไม่อยู่ใน อันนี้ทุกคนมาดูนี่ ไม่มีดอกไม้แล้วค่ะ แต่มีแต่ใบ คุณอำนาจ คุณอำนาจไหน <laughs> นี่ ดูดิก็มีอยู่นิดหน่อย แต่มีแต่ใบแล้ว ฝั่งนู้นเป็นสีม่วงนะ ใช่ ฝั่งนี้เป็นสีแดง แต่ต้นสีม่วงฝั่งนู้นน่ะ กบอ่ะ ไม่เคยถ่ายให้ทุกคนดูเลยอ่ะ หน้าบ้านอ่ะ ที่รักนะหนูไป เดี๋ยวหนูเดินไปตรงนั้นหนูไปรอที่รักอยู่ตรงนั้นนะ โอเค ทุกคนไป เราไป มันจะมีอันนี้ต้นอันนี้มันเป็นสีแดงนะ ทุกคน แต่เป็นแต่หน้าบ้านฝั่งนู้นน่ะ มันจะเป็นอีกสีหนึ่งนั่นไง มันเป็นสีม่วงทุกคนดูนะ นี่คือสีแดงนะ ทุกคนเห็นไหมคะ มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันย้อนแสงไหม เดี๋ยวกบให้ทุกคนดู นี่ ทุกคน ต้นนี้มันเป็นสีออกแดงๆนะ นี่เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นชัดไหม แล้วไปดูฝั่งนู้นจ้าเอ๋ นั่นนะคะ เห็นไหม นั่นน่ะ ตรงนี้มองเห็นไหม เป็นสีม่วงไป เราไปดูกัน เป็นสีม่วงนะคะ ทุกคน เราก็เดินผ่านบันไดบ้านของเรา นั่นนะคะ ทุกคนเห็นไหม เป็นสีม่วง ข้างหน้าเรา นั่นเอง เดี๋ยวพาชมดอกไม้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปช้อปปิ้งด้วยกันกับกบ เราก็จะเดินไปดูนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้อากาศอยู่ที่หกองศานะทุกคนแต่แดดดี ถ้าวันไหนแดดดีก็คือไม่หนาวเนาะถึงแม้ว่าจะหกองศาก็ตามใช่ไหมคะ นี่ทุกคนมาดู เห็นไหมไม่เหมือนกันค่ะ ทุกคนจ๋าเห็นไหม อันนี้มันเป็นออกสีม่วงเห็นไหม มันไม่ไม่มันไม่ใช่ม่วงขนาดนั้น มันไม่ใช่ม่วงแบบม่วงนะทุกคน เนี่ย มันไม่ได้ม่วงขนาดนั้นหรอกทุกคนแต่มีความรู้สึกว่า ตอนที่มันไม่มีใบอ่ะ มันเป็นต้นอ่ะ มันเป็นต้นลำต้นเฉยๆอ่ะกบไม่เคยมาถ่ายตรงนี้ให้ทุกคนดูเนาะกบเสียใจจังเลยอ่ะ เสียดายไม่ใช่ เสียดายอ่ะไม่ได้มาถ่ายให้ทุกคนดูคือมันเป็น กิ่งสีม่วงเลยนะ เนี่ยลำต้นมันเนี่ย มันจะเป็นสีม่วงเลยนะ อันนั้นฝั่งนั้นเป็นสีแดงเออเสียดายจังอ่ะทุกคน ใช่คุณอำนาจไหม <laughs> คุณอำนาจมาแล้วไปค่ะทุกคน ไปช้อปปิ้งด้วยกันกับกบค่ะ คุณอำนาจมารับเราแล้ว แล้วนะคะ Trader Joe เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งกันค่ะทุกคน อันนี้หอมมากทุกคนราคานี้เนาะใช่ไหม ไม่ทุกคนมันหอมมากกบบอกเลยว่ามันหอมเราไปไว้ในห้อง กบจะซื้อแบบนี้ไป เพราะว่ามันจะได้แบบ ทยอยทยอย ทยอยหอมอ่ะ ไอ้ที่บ้านอ่ะมันมันอันนี้แล้วไง ที่บ้านกบมีสีชมพูตอนนี้กบจะเอาสีนี้สีม่วง ไป โอเค let's go ที่รัก แล้วเราก็จะไปหา อืม อะไรนะบาร์บีคิวเป็น Korea นะคะทุกคน มันอร่อยมาก นี่ มันอร่อยมากอร่อยจริงกบจะซื้อไปเอากบจะซื้อบ่อยอยู่แล้วกบจะมาบ่อยอยู่แล้วอันนี้คืออร่อยแนะนำมันอร่อยจริงอร่อยจัง ราคานี่ค่ะใช่ไหมที่รัก นี่ราคานี้ สิบสี่เหรียญ ถือว่าโอเค อร่อยอันนี้อร่อยแนะนำเลย สามีก็บอกว่าที่รักเอาสองอันเลย โอเคเอาสองอันก็ได้ ซื้อไปสองแพ็ค เพราะว่าเราจะไปแวะซื้อกิมจิที่คอสโก้ด้วยนะ ปกติมันอยู่ชั้นล่างนี่ค่ะทุกคนมาแล้ว ไม่ขวดละเจ็ดเหรียญที่รัก มาหยิบที่รักมาอยู่ในซอยนี้ แต่มันแบบว่าปกติแบบ คือทุกคนดูมีอยู่แค่สองแถวสามแถวเล็ก
พอแล้วใช่ไหม
ๆฮะ
พอละ
บ้าแล้วหยิบมาดิ ที่อย่างนี้นะ
เอาละ
ไม่ เอาสักสี่ขวด
เอาละ
สี่ขวดที่เรา นางหยิบมาห้าขวด โอเค
แน่นอนใช่ ไหม
thank you ที่ละ ห้าขวดก็พอแล้ว แบ่งให้คนอื่นเขาบ้าง ดูสิ <laughs> โอเค เราต้องการแค่สามอย่างนะทุกคน เพราะว่า อย่างที่บอกนะว่า กบบอกสามีว่ากบจะมาเอาจะมาเอาต้นไม้นี้ เพราะว่า อ่า มันหอมนะ มันหอมสีชมพู มันหอมมาก แล้วก็ต้องการจะมาเอา
Let's go. If you came back for this, man, you, you, you recommend us come.
มามาแล้วก็ตั้งใจจะมาเอาแอลกอฮอล์น้ำองุ่นนะคะ แล้วก็นี่ นี่สามอย่างนี้ที่ อันนี้น่ะ แนะนำเลยนะทุกคนมันอร่อยจริง กบไม่รู้มีหมูหรือเปล่าเนาะไม่รู้แต่ว่า แต่ว่ามันอร่อยมาก โอเค ไปจ่ายตังค์แล้วก็ไป Costco ต่อค่ะ คุณอำนาจก็จะไปจ่ายตังค์นะ เจ็ดสิบเหรียญนะคะ ทุกคนหกสิบเก้านั่นแหละ
อะไรอะไรนะอ๋อ
นี่ข้างนอก ดอกไม้สวยงาม ช่วงนี้ดอกไม้กำลังออกสวยมาก โอเค โอเค เจ็ดสิบเหรียญนะคะทุกคน เอาไว้ได้ไหมอาทิตย์ละ เออ กลัวมันนั่นไง นี่
ถือเปล่าไหมต้องเอาเอาเอาสลับไหมเอามาฝั่งนี้ไหม
เป็นไรไหม โอเค ไม่ เดี๋ยวกลัวไหลลงไป โดนมันปุ๊บไปอยู่ฝั่งนู้น โอเค ไป Costco กัน Costco แตงโมไปแล้วหนึ่งลูก ราคา แปดเหรียญคนนี่แหละที่กบตามหามาเจอแล้ว ที่มันเขียนว่า Inside Pink อ่ะ ที่กบเคยซื้ออ่ะ เอาถุงไหนก็ได้ที่รัก
สีแบบนี้ ยังไม่เหมือนกันนะให้ได้เลยอันนี้คือ
ได้ หยิบมา ถุงนั้นก็ได้น่ะแหละ
เกตามกันมันสีไม่ค่อยเหมือนกันนะ
เออ เหรอ ไม่เป็นไรหรอกมั้งมันก็หมด
อันนี้เหมือน อ่ะ มีสีมีสีเหลืองอยู่ไง
กระดูกหมูสักแพ็คนะคะทุกคน เอา ที่มันมี กระดูกอ่อน เอานี่แหละอ้วน จะเอาอันนี้นะคะทุกคน ที่ซื้อไปทั้งหมดหกแพ็คคือกินหมดแล้ว เพราะชอบมาก ไม่อันเดียวตู้เย็นของเรามันเล็กมาก เอาไปแค่เดียวพอ สามีกบนั่นเป็นแบบนี้ ถ้าเมียชอบนะ เอาไปเลยสองอันสามอัน ใครจะไปเอาแพ็คนึง
อ๋อ
เอายี่สิบสี่นี่แหละอะ
โอเคอ๋อยี่สิบสี่
อ่ะ
มีราคาด้วย
อ่ะฮะ หนูไม่รู้มันเกี่ยวกับน้ำหนักเลย แพ็คละเหรอ แพ็คละใช่ไหม
เสื้อผ้าเจอทิ้ง
นี่สามอันเนี่ย แพ็คหนึ่งใช่ไหม
อ๋อที่ว่านะ
ไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เกี่ยวว่าน้ำหนักใช่ไหม เหมือนที่เราซื้อวันนั้นอ่ะ
เออ ข้ามไฟอันนี้เอาหนึ่งสองอะไรไม่รู้แต่ราคาไม่รู้เสื้อปลาอันนี้
โอเค โอเคฮะ give me นี่ค่ะทุกคนเป็นซอสสิบซอสไส้กรอก ได้หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าชิ้น เราจะมาเอาอันนี้ คิมจินะคะทุกคนเมื่อกี้กบซื้อไอ้บาร์บีคิวที่อ่า อะไรอะ Trader Joe's แล้วไอ้ก็เอามาอันหนึ่ง กระปุกหนึ่งค่ะดูน้ำหน่อย
ที่ไหน
กิมจินะคะทุกคนยี่ห้อนี้อร่อย
อืมเหรอ
ใช่ เปรี้ยวเปรี้ยวดี ส่วนอันนี้ของกบนะคะ ที่ซื้อไปอร่อย แต่ว่านานๆกินได้ ถ้ากินทุกวันไม่ไหวนะ ทุกคนนี่ที่รัก chicken เอาซิปล็อก ไปไว้ใส่พวกขนมของนางไปทำงานนะคะทุกคน พวก snack พวกอะไร มาดูกันนะ วันนี้หมดไปเท่าไหร่เนี่ย กี่อย่างแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วชิ้นที่เจ็ดที่นางจะหยิบมานะ มาดูกันนะ วันนี้จะจ่ายไปเท่าไหร่นะ ร้านที่หนึ่งกับร้านที่สองนะ สามีเดินไปเอากาแฟนะทุกคน
A super, he says a superhuman surfer to develop this because he needs more energy and
ที่รักดูราคาหน่อยสิ เอามาให้หนูแล้วดูราคา ปกติพวกเราไม่เคยดูราคาไง ขวดใหญ่นะทุกคน มันบอกว่าชงได้สองร้อยสิบแก้ว สองร้อยแก้ว ฮะ อันละเหรอ อันละ แน่ใจนะ วันนั้นตัวเองซื้อไป โอเค เราซื้อของมีกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชิ้นมาดูว่ากี่บาทนะทุกคน ต้องทำเอง
อร่อยไหม
โอเค มา
อร่อย
Thank you for shopping at Costco.
ทุกคนร้อยหกเหรียญนะคะ Let's go
ไข่ที่ใส่สีขาว
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย